ไอ้แทน เมื่อกี้ตื่นมา กูรู้สึกเหมือนว่ามีใครยืนอยู่ตรงหน้าต่างห้องนอนกูอะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเล่าเรื่องผี ก่อนจะฟังเรื่องผีในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ การติดต่อสื่อสารในยุคปัจจุบันนี้ เป็นอะไรที่ง่าย เพียงปลายนิ้วสัมผัส ขอแค่คุณมีอุปกรณ์ และอินเทอร์เน็ต ก็สามารถที่จะพบเจอ พูดคุยกับเพื่อนที่อยู่ห่างไกล ไม่ว่าจะอีกซอย หรืออีกซีกโลกได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ซึ่งแน่นอนว่ามันสะดวกสบายมาก เพราะไม่ว่าจะเป็นแค่คุยเล่น หรือประชุมทำงาน ก็สามารถทำได้ ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ใช้เทคโนโลยีนี้เช่นกัน ซึ่งมันก็ช่วยให้ทุกอย่างง่ายขึ้นมาก แต่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ผมกับเพื่อนก็เจอกับอะไรแปลกๆเข้า ในขณะที่กำลังทำการวิดีโอคอลกันอยู่นั่นเอง ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับ ผมชื่อว่าแทน ตอนนี้เป็นนักศึกษาปีสี่ที่ใกล้จะเรียนจบแล้ว เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าเป็นเหตุการณ์ที่ผมกับเพื่อน ประสบพบเจอมากันตอนที่เราอยู่ปีสอง ไม่รู้ว่าสำหรับเพื่อนๆหลายคน มันจะน่ากลัวหรือน่าขนลุกหรือเปล่า แต่สำหรับผมแล้ว มันเป็นสิ่งที่ไม่มีวันลืมได้จริงๆ เรื่องนี้ต้องย้อนไปตอนที่ผมอยู่ปีสอง ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อว่าสอง ซึ่งเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตอนเข้ามหาวิทยาลัยใหม่ๆ และในตอนนี้เราก็ทำงานกลุ่มด้วยกัน เป็นงานที่ต้องช่วยกันเขียนเรียงความ และในวันนั้นก็เป็นวันหยุดยาว ซึ่งงานชิ้นนี้จะต้องส่งหลังจากจบวันหยุดยาวนี่เอง ผมกับสองที่ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน ก็เลยต้องมานั่งวิดีโอคอลเพื่อช่วยกันทำงานให้เสร็จก่อนจะหมดวันหยุด โดยที่พวกเรามาทำกันก่อนจะหมดวันหยุดเพียงแค่สามวัน เลยต้องรีบปั่นกันหน่อย ในวันแรก ผมกับสองวิดีโอคอลคุยกันตอนเวลาประมาณห้าโมงเย็น เราก็คุยจีปาถะไปเรื่อย ถึงเรื่องการกลับบ้าน สารทุกข์สุขดิบ สองบ่นว่าซอยบ้านเขามีการจัดงานทำบุญใหญ่กัน โดยทำบุญให้กับศาลที่อยู่กลางซอย ซึ่งเสียงมันดังมากในตอนเย็นของแต่ละวัน เหมือนว่าพวกเราคุยกันเพลินไปหน่อย กว่าจะได้เริ่มทำงาน ก็ปาเข้าไปหนึ่งทุ่มแล้ว ยังดีที่ไม่ได้ดึกมากไปกว่านี้ ยังพอมีเวลาให้เคลียร์งานให้เสร็จอยู่ได้อีกเยอะ ผมเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องการพิมพ์เป็นหลัก และสองจะรับผิดชอบเรื่องการคิดเรื่อง เรียบเรียงเรื่องเป็นหลัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ส่วนใหญ่พวกเราก็ช่วยงานกันในหน้าที่ของอีกคน ในวันแรกนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรมาก และงานก็คืบหน้าไปเยอะเช่นกัน แต่ผมก็สังเกตได้ถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดในวิดีโอคอลฝั่งของสอง นั่นคือจะมีเสียงแปลกๆ เหมือนคนพูดแทรกดังเข้ามาในวิดีโอด้วย แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าน่าจะเป็นเสียงของคนที่บ้านสอง ดังแทรกเข้ามาก็ได้ แต่ที่ทำให้ผมรู้สึกแปลกๆก็คือ สองบอกก็เหมือนกัน ว่าวิดีโอของฝั่งของผม ก็มีเสียงแทรกเข้ามาเช่นกัน ซึ่งตอนนั้นผมก็นั่งอยู่ในห้องของตัวเอง ไม่ได้เปิดประตูเอาไว้ และก็ไม่ได้ยินเสียงของแม่ แต่นั่นอาจจะเป็นเพราะผมใส่หูฟังอยู่ก็ได้ พวกเราเลยไม่ได้สนใจอะไรมากนัก จะมีก็แต่สองนี่แหละ ที่พูดขึ้นมาเล่นๆ ว่าระวังนะ อาจมีใครยืนอยู่ข้างหลัง หลังจากทำงานในวันแรกเสร็จไประดับหนึ่ง ขณะนั้นเป็นเวลาสามทุ่ม ผมกับสองก็บอกลากัน พร้อมนัดเวลาทำงานพรุ่งนี้กันต่อ ผมเดินไปกินข้าว อาบน้ำ ก่อนจะหยิบมือถือมานั่งเล่น แต่พอนั่งไปได้สักพัก ก็เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังแก๊กๆ มาจากตรงหน้าต่างห้องนอน ผมเดินไปเปิดผ้าม่านดู แต่ก็ไม่มีอะไร นอกจากแสงไฟจากโคมไฟตรงถนนหน้าบ้าน และความมืดตรงหน้าต่างห้องของผม ผมก็นึกถึงคำของสองที่พูดเล่นๆมาตอนนั้นว่า ระวังนะ อาจมีใครยืนอยู่ข้างหลังขึ้นมาได้ แต่ก็สั่นหัวไล่ความคิดนั้นออกไป พร้อมคิดปลอบใจตัวเองว่า อาจจะเป็นเสียงแมว หรือเสียงแมลงบินไปบินมาก็ได้ ก่อนที่ผมจะคิดฟุ้งซ่านไปมากกว่านี้ ก็ล้มตัวลงนอนและหลับไปดีกว่า ในวันรุ่งขึ้น ผมตื่นขึ้นมาตอนประมาณสิบโมงครึ่ง ด้วยเสียงนาฬิกาปลุกที่ดัง พร้อมกับเสียงของข้อความเข้า เมื่อผมปิดนาฬิกาปลุก และหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ก็ปรากฏว่าเป็นสองที่ส่งข้อความมาหาผม ผมเปิดอ่านด้วยความงงเงีย และพอจับใจความได้ว่า ไอ้แทน เมื่อกี้ตื่นมา กูรู้สึกเหมือนว่ามีใครยืนอยู่ตรงหน้าต่างห้องนอนกูอะ เหมือนกำลังเคาะหน้าต่างอยู่ด้วย แต่พอกูลุกขึ้นมาขยี้ตาดูก็หายไป ทำยังไงดีวะ ผมอ่านข้อความเหล่านั้นด้วยความงัวเงีย และด้วยความงัวเงียนั่นเอง ทำให้ผมตอบกลับไปแบบรำคาญนิดๆว่า ก็ชวนมานอนด้วยเลยสิ ไม่ก็ไล่ออกไป เพราะคิดว่านั่นอาจเป็นการที่สองฝันค้าง หรือตาฝาดตอนตื่นนอนก็ได้ และจากนั้นผมก็ล้มตัวลงไปนอนต่ออีกสักเล็กน้อย ก่อนจะลุกขึ้นไปอาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน พร้อมแต่งตัวลงมาหาอะไรกินที่ข้างล่างของบ้าน ในวันนี้ ผมกะว่าจะนอนเอกเขนกอยู่ที่บ้าน จนกว่าจะถึงเวลาทำงาน เพราะว่าขี้เกียจออกไปซื้อของ หรือไปหาอะไรทำข้างนอก โชคยังดีที่ผมยังพอมีขนมไว้กินแก้หิว เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงประมาณสี่โมงเย็น ผมก็ทักไปหาสอง ซึ่งแปลกมาก เพราะหลังจากที่ผมตอบกลับไปแบบนั้น สองก็เงียบ และไม่ตอบกลับมาอีกเลย ไม่แม้แต่จะอ่านข้อความที่ผมตอบกลับไปเลย แต่แล้วพอทักไปเรื่องงาน สองก็ตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว พวกเราตกลงเวลาวิดีโอคอลกันที่ห้าโมง สำหรับการทำงานในวันที่สอง และหวังว่ามันจะเสร็จในวันนี้ จะได้ไม่ต้องยืดเยื้อไปอีกวัน หรือก็คือพวกเราจะได้ใช้เวลาวันหยุดวันสุดท้าย พักอย่างสบายใจนั่นเอง พวกเราเริ่มวิดีโอคอลกันตอนห้าโมงกว่าๆนิดหน่อย และก็เหมือนเดิม พวกเราเริ่มการสนทนาด้วยเรื่องจิปาถะอีกแล้ว และก็ตามมาด้วยสอง ที่ยังคงบ่นเรื่องของการทำบุญใหญ่นั้นอยู่ พอได้ยินเรื่องนี้ ผมก็คิดได้ถึงข้อความที่สองส่งมาในตอนเช้า จึงถามไปว่าที่ส่งมาตอนเช้าตกลงมันคืออะไร ยังไงกัน สองตอบกลับมาว่าน่าจะเป็นที่เขาตาฝาด เพราะว่างัวเงียตอนตื่นขึ้นมาเอง พวกเราก็หัวเราะกัน จากนั้นหลังจากที่คุยกันไปสักพัก เวลาหกโมงเย็น พวกเราก็เริ่มทำงานกัน โดยที่แบ่งหน้าที่กันตามเดิม พวกเราทำงานกันได้ลื่นไหล พร้อมคุยเล่นกันไปพลาง จนเวลาล่วงเลยมาจนถึงสองทุ่ม และแล้วผมก็สังเกตเห็นบางอย่าง ในวิดีโอคอลของฝั่งสอง นั่นคือวิดีโอคอลของสอง จะหันไปทางที่เป็นประตูห้อง ซึ่งผมเห็นมันค่อยๆแง้มเปิดออกมา อย่างช้าๆ พร้อมกับเงาของอะไรบางอย่าง เคลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็ว เห็นดังนั้น ผมก็กลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ ก่อนจะเรียกให้สองได้ยิน เพื่อที่จะบอกเรื่องของประตูที่แง้มเปิดออกมา ในจังหวะที่สองเงยหน้าขึ้นมานั้น สีหน้าของเขาก็ดูเหมือนว่าตกใจเช่นกัน ก่อนเขาจะพูดขึ้นมาก่อนผมว่า ไอ้แทน ประตูห้องมึงเมื่อกี้มันแง้มเปิดขึ้นมาว่ะ ผมรีบหันขวับไปดูทันที และก็พบว่ามันเป็นแบบนั้นจริง ผมจึงถอดหูฟัง แล้วรีบวิ่งไปปิดประตูห้องอย่างรวดเร็ว ก่อนจะกลับมาที่หน้าจอคอม เพื่อจะบอกสองถึงเรื่องของประตูห้องของเขาที่เปิดขึ้นมาเช่นกัน แต่เมื่อผมพูดออกไป ก็เหมือนว่าไมค์ของผม หรือไม่ก็ลำโพงของสองจะมีปัญหา เพราะว่าเขามีท่าทีเหมือนว่าไม่ได้ยินเสียงของผม สักพักหนึ่ง ก็มีเสียงเหมือนกับใครสักคนกำลังครางแบบน่าขนลุกดังขึ้นมาแทรก ในหูฟังของผม จนผมแทบจะโยนมันทิ้ง และเหมือนว่าสองก็สังเกตเห็นอาการนั้นของผม เขาจึงถามมาว่าผมเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งตอนนั้นผมก็อยากตอบไปมาก เพราะทั้งกลัว ทั้งกังวลเรื่องประตูที่เปิดแง้มอยู่ของสอง จึงทำท่าทางชี้นิ้วไปด้านหลังของสอง แต่เหมือนว่าเขาก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ ผมจึงใช้วิธีการสุดท้าย คือการพิมพ์ลงไปในช่องแชทของโปรแกรมคอล ในขณะที่กำลังพิมพ์นั้น หางตาของผมก็เหมือนเห็นเงาของอะไรบางอย่าง อยู่ด้านหลัง จึงหันไปมองอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีอะไร ผมขนลุกขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผล ก่อนจะหันมาพิมพ์ต่อ แต่ในจังหวะที่หันกลับมานั้น ผมก็สังเกตได้ถึงร่างสีดำของบางอย่าง ยืนอยู่ตรงประตูในวิดีโอของฝั่งของสอง ผมก้มลงพิมพ์ต่อไปอย่างไม่รอช้า และกด Enter ส่งไป เป็นจังหวะเดียวกับที่ผมเงยหน้าขึ้นมา และเห็นว่าร่างเงาสีดำนั้น มายืนอยู่ด้านหลังของสองเขาแล้ว ผมสะดุ้งตกใจกับภาพที่เห็นจนเกือบตกเก้าอี้ ก่อนที่สองจะมองข้อความของผม และหันหลังกลับไปดู พร้อมกับแสดงอาการตกใจ และร้องออกมาเสียงดัง ก่อนที่ภาพวิดีโอคอลจะตัดไป ผมรีบตั้งสติ ก่อนจะปรับกดตรงการตั้งค่าใหม่ ลองตั้งค่าใหม่ เผื่อว่าคราวนี้จะพูดได้ และลองพูดไปหาสองอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา ภาพวิดีโอก็ยังคงมีรูปตัวโหลดหมุนอยู่ ในตอนนั้นผมทั้งกลัว ทั้งกังวล ทั้งสงสัย ความคิดในหัวตีกันมั่วไปหมด ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้น จะเกี่ยวกับที่สองเจอตอนเช้าหรือไม่ หรือว่าจะเกี่ยวกับที่สองพูดเล่น เสียงของข้อความในโปรแกรมคอลดังขึ้น เป็นสองที่ส่งมา ผมรีบกดเข้าไปดู เผื่อว่าสองจะไม่เป็นอะไร หรือจะขอความช่วยเหลืออะไร แต่สิ่งที่ส่งกลับมา เป็นคำสั้นๆว่า คนต่อไป เห็นดังนั้น ผมยืนขึ้นจากโต๊ะด้วยความตกใจในทันที รีบหันมองรอบห้อง เพื่อสังเกตดูว่ามีเงา หรืออะไรอยู่ตรงนั้นหรือไม่ ก่อนจะรีบวิ่งไปยังประตู พร้อมกับลงกลอนให้แน่ใจว่า จะไม่มีอะไรเปิดเข้ามา ในตอนนี้ผมระแวงทุกอย่างรอบตัวไปหมด จนกระทั่งมีเสียงจากหน้าต่างห้องนอนของผม ดังขึ้น ผมตัวแข็งไม่กล้าที่จะไปเปิดผ้าม่านดู ซึ่งเสียงนั้นมันก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับว่ามีใครหรืออะไรบางอย่าง กำลังตะเกียกตะกายจะเข้ามาในห้องนอนของผมให้ได้ ผมสะดุ้งโหยงเด้งตัวออกจากประตู เมื่อได้ยินเสียงเหมือนกับมีอะไรบางอย่าง ข่วนประตูอยู่เช่นกัน ผมถอยหลังมาอยู่ตรงกลางห้องนอนของตัวเอง ในตอนนี้ ผมไม่รู้แล้วว่าจะไปทางไหน เสียงทั้งสองทางยังดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผมปิดหู ก่อนที่หางตาจะเห็นเหมือนอะไรบางอย่าง ตรงหน้าต่างห้องนอน มันเป็นเหมือนกับเงาของคน โดนไฟสาดเข้ามา แต่ว่าจะเป็นใครล่ะ จะขึ้นมาตรงหน้าต่างชั้นสองของบ้านผมที่ไม่มีระเบียงได้ เห็นดังนั้นผมจึงสติแตก และวิ่งไปทางประตูห้อง โดยลืมไปว่าตัวเองก็ได้ยินเสียงมาจากตรงประตูเช่นกัน แต่เหมือนว่าในตอนนั้น ตัวผมจะไม่คิดอะไรแล้ว นอกจากจะออกไปจากห้องนี้ให้ได้ และเมื่อผมเปิดประตูออกมา ผมก็ต้องเจอกับสิ่งที่ผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอ และมันเป็นสิ่งที่ติดตามผมมาจนถึงทุกวันนี้ ในตอนนี้ผมยังรู้สึกเสียใจอยู่เลย ที่เปิดประตูนั้นออกไป มันคือร่างของหญิงสาวในชุดสบายสีแดง ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด พร้อมดวงตาสีแดงก่ำที่จ้องมองมาทางผมอย่างไม่ลดละ แขนขาที่ผอมซูบจนเกือบติดกระดูก กำลังทำท่าทางรำไทยอันน่าขนลุกอยู่ ผมสะดุ้งและล้มลง ก่อนที่เธอจะเดินเข้ามาใกล้ๆ อย่างช้าๆ ผมรีบคลานถอยหนีอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยความกลัว ทำให้เหมือนว่าตัวผมแข็งไป ขาขยับไม่ออก เป็นจังหวะเดียวกับที่เธอเปลี่ยนจากเดิน เป็นวิ่งอย่างรวดเร็วเข้ามาทางผม ในจังหวะนั้นผมร้องดังลั่น และทุกอย่างก็สงบลง ผมกล้ากล้ากลัวกลัว ลืมตาขึ้นมา สิ่งที่เห็นก็คือ แม่ของผม วิ่งมาถึงตรงหน้าห้องพอดี แม่กำลังจะเอ่ยถามผมว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมรีบลุกขึ้นอย่างร้อนรน ก่อนจะหันมองไปรอบๆเพื่อดูว่าสิ่งที่ผมเห็นเมื่อกี้นี้ยังอยู่หรือไม่ และผมก็บอกกับแม่ไปว่าไม่มีอะไร หลังจากที่แม่เดินไป ผมก็วิ่งไปดูที่คอม ปรากฏว่าภาพของสองกลับมาแล้ว เขานั่งอยู่ที่หน้าจอเหมือนเดิม ด้วยใบหน้าที่ซีดไม่ต่างไปจากผม หลังจากนั้นผมก็ถามสองถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ปรากฏว่าสองก็เจอแบบเดียวกันกับผม พวกผมเลยคิดว่าอาจจะมาจากการที่เราเผลอพูดลบหลู่การทำบุญนั้นก็เป็นได้ เพราะผมก็พิมพ์ตอบไปแบบส่งๆนั้นด้วย จากนั้นก็กลายเป็นว่า วันต่อมา สองไปขอขมาที่ศาลกลางซอยของบ้านเขา ผมก็สวดขอขมาอยู่ที่บ้านของตัวเอง งานของพวกเราจากที่จะเสร็จในวันนี้ เลยต้องมาทำแข่งกับเดดไลน์ในวันสุดท้าย ในปัจจุบันนี้ พวกผมก็ยังอยู่ดีกันทั้งคู่ แต่เราไม่มีวันลืมเรื่องที่เกิดขึ้น ในวันนั้นได้อย่างแน่นอน มันทำให้ผมขนลุกทุกครั้ง ที่คอวิดีโอจนถึงทุกวันนี้